สำหรับพี่น้องชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของเดอะซันนั่นคือความรุ่งเรืองความสำเร็จความยิ่งใหญ่และเส้นทางของจักรพรรดินีความสมบูรณ์ความลงตัวและก็ร่ำรวยอย่างสุดยอดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีธนูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับก็เป็นการพยากรณ์บอกเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องที่สนใจก็เข้ามาดู แล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงคนราศีธนูในเดือนกรกฎาคม 2567 จะมีอะไรน่าสนใจบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไข มาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไร ไพ่พยากรณ์ใบที่ 1สำหรับเรื่องการงานคือ 6 ไม้เท้านะครับ 6 ไม้เท้าคือโอกาสแนวทางการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่รอคอยงานนะครับชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมท่านมีโอกาสจะได้งานทำไม่ว่าการเริ่มต้นทำงานส่วนตัวหรือไม่ก็สมัครงานไว้รอคอยงานอยู่ มีโอกาสนะครับโอกาสที่ดีเปิดกว้างขึ้นบางคนก็อาจจะรอมานาน ช้าแต่ว่ามีโอกาสนะครับในการที่จะเริ่มต้นงานหรือไม่ก็ พยายามสานต่องานที่ทำอยู่แล้วให้มีความมั่นคงต่อไปก็จะเป็นโอกาสที่ดีของท่านนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 ในเรื่องของการงานนะครับเป็น The Fool นะครับบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านก็เกิดขึ้นนะครับบางทีก็ย้ายงานได้บางทีก็จะมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์มีการเปลี่ยนแปลงตรง หลายๆจุดเข้ามาด้วยนะครับคือไม่มีอะไรที่อยู่กับที่นานๆนะครับเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามารวมทั้งการดำเนินชีวิตมีการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างจะมากด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานเป็น justice นะครับเป็นเรื่องของการทำสัญญา การเจรจาสิ่งที่ไม่ดี เริ่มได้รับการแก้ไขคลี่คลายรวมทั้งเรื่องของกฎหมาย เรื่องของการทำนิติกรรมใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นนะครับเป็นสัญญาว่าจ้างนู่นนี่นั่นต่างๆรวมทั้งไกล่เกลี่ยกรณีที่ไม่ถูกต้องให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นท่านที่เคยได้รับความไม่ดีไม่มีความยุติธรรมก็มีการคลี่คลายมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการทำสัญญาเรื่องของกฎหมายเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมีเดทอยู่ในตำแหน่งของการเงินด้วยนั่นคือค่าใช้จ่าย รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะในการดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูที่เข้ามาดูนะครับก็ต้องระวังปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับดูแลสุขภาพดีๆเพราะว่านั่นคือความสูญเสียการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความพลัดพรากเรื่องของอะไรบางอย่างที่ใช้จ่ายไปแล้วไม่ค่อยสบายใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นสตาร์นะครับเรื่องของรายรับโอกาสการเงินจะดีขึ้นมี การเปลี่ยนแปลง สิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับรายได้เริ่มหมุนเข้ามามีโอกาสดีขึ้นนะครับเชื่อมโยงกับไปหลายจุดในเรื่องของรายรับนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่ก็จะค่อยๆได้เงินเข้ามาดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเริ่มมีแนวทางชัดเจนขึ้นนะครับในเส้นทางของการค้าขายการติดต่อกับลูกค้าการเจรจาทำสัญญานะครับแม้ว่าท่านจะมีคู่แข่งมีการตัดราคากันเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายแต่ว่าชาวราศีธนูยังมีโอกาสดีในการที่จะได้รับผลนะครับรับผลทางด้านที่ดีนะครับมีการเงินเข้ามาผ่านอุปสรรคได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3คือเรื่องของความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ดาบอยู่ในตำแหน่งความรักด้วยนะครับนั่นคือข้อผูกพันกติกากฎเกณฑ์สัญญาทั้งหลายทั้งปวงที่รู้สึกว่ามันไม่ดีนะครับอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการพยายามแก้ไขสัญญาหรือไม่ข้อผูกมัดในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์จิตใจนะครับอาจจะเชื่อมโยงถึงปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของความรักนะครับเป็นดวงจักรพรรดิดีๆนะครับนี่คือความมั่นคงขึ้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีก็คลี่คลายอะไรที่แย่ๆก็เปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้และตำแหน่งที่ตามมาคือความมั่นคงในเรื่องของความรักครอบครัวนะครับสุภาพสตรีชาวราศีธนูเด่นนะครับเด่นในเรื่องของการเงินเด่นในเรื่องของงานและก็เด่นมากในเรื่องประเด็นความรักนะครับได้รับ สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับผ่านอุปสรรคได้ผ่านความยุ่งยากได้นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่มีความมั่นคงในเรื่องของงานเงินและก็ความรักนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของความรักเป็นเดอะซันนะครับนี่เป็นความมั่นคงอีกด้านหนึ่งสุภาพบุรุษชาวราศีธนูนะครับเด่นนะครับเด่นมากในเรื่องของอำนาจบารมีมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นพ่อบ้านที่เด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับจะมีความมั่นคงขึ้นงานดีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีทรัพย์สินมีรายได้แล้วก็มีอำนาจบารมีเข้ามาเชื่อมเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงในเส้นทางของ ครอบครัวและความรักด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 4 คือเรื่องของอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขสำหรับชาวราศีธนูนะครับมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 เป็น 10 ไม้เท้านะครับการงานนะครับ เริ่มต้นอาจช้าแต่อย่างไรก็ตามนะครับจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นมีบทบาทมีหน้าที่สำคัญสำคัญรับผิดชอบงานใหญ่ๆขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับบางทีก็จะเป็นตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมาด้วยนั่นคือโอกาสที่ชาวราศีธนูจะเติบโตมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 เป็น 7 ถ้วยนะครับนี่อาจจะเป็นรอยด่างหรือว่าปัญหานะครับในวงจรชีวิตคือบางคนคิดเยอะคิดมากคิดสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันนะครับท่านต้องหาทางออกจากความคิดให้ได้อะไรที่มันคิดแล้วเป็นแค่ความฝันเป็นแค่เรื่องเลื่อนลอยก็ต้องหาวิธีการสะสางจัดการให้ได้แล้วก็เริ่มต้นอยู่กับความจริงท่านก็จะพบทางเดินที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเอาพลังตัวนี้มาใช้นะครับแล้วก็จะมีทางออก ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็นจาก ดวงของราชินีพระจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์คือแนวทางอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสุภาพสตรีชาวราศีธนูนะครับจะเด่นในการแสดง ศิลปะทั้งหลายทั้งปวงความบันเทิงด้วยการทำงานอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆนะครับก็จะมีบทบาทมีคนยอมรับมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งคือด้านที่อยู่ภายในจิตใจท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนู้นนี่นั่นต่างๆมากมายทีเดียวนะครับเป็นคนคิดเยอะเวลาอยู่คนเดียวนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนะครับเป็น Temperance นะครับชีวิตเหมือนสายน้ำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แย่ๆก็จะเริ่มคลี่คลายเริ่มไหลผ่านออกไปนะครับมีสิ่งที่ดีเข้ามาแทนที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีธนูในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของการงานจะเริ่มดีขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีความก้าวหน้าบางคนก็จะเน้นไปที่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์มีการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวด้วยนะครับส่วนที่ไม่ดีนะครับกฎเกณฑ์กติกาต่างๆสัญญาต่างๆเกี่ยวกับการงานที่ไม่เป็นธรรม ก็จะได้รับการคลี่คลายแก้ไขเริ่มต้นใหม่ได้นะครับทำสัญญาใหม่แล้วก็จะดีขึ้นนะครับส่วนเส้นทางการเงินนะครับระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นมาเพราะปัญหาสุขภาพความสูญเสียทั้งด้านนี้นะครับอาจจะใช้จ่ายไปค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าแนวโน้มโอกาสการเงินที่จะมีเงินเข้ามานั้นดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้มีสิ่งดีๆเข้ามารวมทั้งเรื่องของการแข่งขันต่างๆก็จะได้รับผลที่น่าพอใจในเรื่องของการเงินนะครับความรักนะครับพี่น้องชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องของกฎเกณฑ์มีข้อผูกมัดมีสัญญาต่างๆที่รอการแก้ไขอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาของความสุขของความเจ็บไข้ได้ป่วยมีสุขภาพที่ไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสดีขึ้นมากๆนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตพลิกสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นจะมีความมั่นคงมีความรักมีความเข้าใจมีความร่ำรวยพ่อบ้านแม่เรือนเด่นขึ้นนะครับในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมีบทบาทต่างๆที่ชัดเจนขึ้นเกิดความมั่นคงต่อไปทั้งเรื่องของงานเงินและก็ความเข้าใจที่มีต่อกันนะครับส่วนเรื่องที่4คือเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับท่านอาจจะคิดเยอะคิดมากในช่วงนี้นะครับต้องแก้ไขจุดนี้ให้ได้นะครับคือผ่านในเรื่องของความคิดได้แนวทางต่างๆก็จะเด่นชัดขึ้นมาการงานดีขึ้นมากๆมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับหน้าที่สำคัญทั้งงานประจำและงานส่วนตัวการแสดงในด้านสื่อสารทั้งหลายทั้งปวงความบันเทิงก็จะเด่นขึ้นโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับจะมีบทบาทตรงนี้มากเป็นพิเศษนะครับรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งที่แย่ก็จะเริ่มมีการคลี่คลายมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีความรุ่งเรืองชีวิตจะดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นมั่นคงขึ้นร่ำรวยได้นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับ เอาละครับมหาก็พยากรณ์ดวงชาวราศีธนูทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในแนวทางกว้างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับรุ่งเรืองสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ